สู้ๆเด้อจ้ะเด้อ ลูกใหญ่นวลพุเลยพี่น้องเอ๋ย เอาเสาที่ลมจะล่มไหมเนี่ย มาทางยวงเลยพี่น้อง นะงามอีหลีเด้อพี่น้อง นวลพุเลย อ่อนซ้อนจ้ะ ดอกคือเก่าตรงนี้นี่จ้ะลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอยู่ข้างถังนี่ Minä jatkamaan keräämään. ลงมาตีนเขากับพื้นเราเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องลูกหลานคนไหนเคยมา ปีนี้ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจดอกเด้อปีนี้เบอร์รี่หายากจ้ะ แต่ลูกแดงนั่น อีกอย่างนึง แต่สำหรับลูกดำหายากอยู่เด้อ หาไปเรื่อยๆต้องรู้ ยายสนถึงบอกว่าไม่เซียนป่าจริงๆไม่ได้มากมายเด้อพี่น้อง เนี่ย เต็มไปหมดตรงนี้ เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนหาคุณตาก็ไม่ค่อยมีแล้ว ลงมาตีนเขากับพื้น อุ้ย เจอแต่ละต้น แมงกัด โอ้ย เป็นกองเลยพี่น้อง อ๋อเสียงอะไร ตกกระจาย ตกใจจักเสียงอะไร ไส้แตกแตก เปรตตะบากาเราหัว อ้อมไปทางนู้น อ้อมโคนกันพี่น้อง อุ๊ยเหยียบ ต้นไม้ ไปทางนู้น เดี๋ยวไปดูอีกดอนข้างหน้านู่นพี่น้องว่ามีไหม เพราะว่าเห็นเขาใบเขียวๆแต่ว่าถ้าป่าทึบเกินมันก็ไม่มีเด้อพี่น้องจ๊ะ ก็ต้องว่าดูป่าที่ว่ามันมีแสงแดดสักหน่อยนึง ที่ว่าแดดตรงไหนส่องได้อะ ถ้าเป็นโคกบนเนินเลยก็จะประมาณนี้ ไม่มีจ้ะ มีไหมเดี๋ยวไปดูกัน มีอยู่ลูก ถึงลูกไม่ใหญ่ก็พอตักได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย พอได้ตักอยู่จ้ะ มีอยู่ ไล่มาจากตีนเขาเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อคำตาออกไป เอาหมากไม้ไปเก็บแล้วยายสนอยู่คนเดียวนี่ ไล่ไปจากตรงนี้เนาะ มันเยอะแยะแต่ป่า blueberry แต่มันมีแต่ต้น มันไม่มีลูก ตอนเป็นดอก คิดว่าจะเอาไปไหวไหม พอติดลูกที่ไหนได้ แรงมันก็ร่วง มันแรงจัดมันไม่มีลูกมันไม่ติดจ้ะ อุ้ยตรงนู้น ไปตรงนู้นก่อนพี่น้อง หลังนะพี่น้องเนาะเซียนสยามเดินมาเดี๋ยวมันก็ฟุกเอง เนี่ยลูกใหญ่ๆเลย จ้ะ มีเยอะอยู่ ฟุกแล้วพี่น้องฟุกแล้ว ลูกใหญ่ๆเลยฟุกแล้วจ้ะฟุกแล้วจ้า เนี่ย ปุยเต็มไปหมดพี่น้องเอ้ย ดูจ้ะ โพดโพบกโมบกแตง ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นู่นใช่หมดทั้งนั้นเลย มีแต่เบอร์รี่พี่น้องเอ๋ย นี่แหละค่ะถึงบอกว่าเซียน เดินไม่ได้มันลื่น ดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตั้งกล้องเก็บ มีแต่ลูกใหญ่ๆนู่นเต็มไปหมด โอ้ เบอร์รี่เป็นกองเลยพี่น้องเต็มเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆโอ้ย ออนซอน เฮ้อ ออนซอนให้พี่น้องโหดโพ โอ้โห ไม่เชื่อคุณตาดอก คุณตาหลงป่ามาเมื่อวานนี่บอกว่า มันไม่มีดอกไม่ต้องไปโอ้ย ท่านนั่นจะว่าหลงนี่พี่น้องเนาะ แกหลงทิศหลงทาง แกจำดอนเบอร์รี่ไม่ได้ ยายสดนี่จำได้ว่าตรงไหนมันจะมีเบอร์รี่จ้ะ นี่ ลูกใหญ่ๆงามๆจ้ะ ต้นมันล่มอยู่ตีนเขานี่ เดี๋ยวถือกล้องไปตั้งไว้บนตีนบนเขานู่นค่ะ นี่ นี่จ้ะ ถ้าเชื่อคำฝรั่งไม่ได้เบอร์รี่หรอกพี่น้อง ยายสนว่าจะลงมาตีนเขาฝั่งทางนี้เพราะว่าเก็บ คลิปที่ผ่านมามันยังไม่หมดไม่ต้องลงไป ฉันหลงป่าไปเมื่อวานไม่มีลูก <laughs> มัวแตติดหมวกพี่น้องมองไม่เห็นเบอร์รี่คุณตา โว้ย หลายแท้ ลูกใหญ่ๆเลย เก็บกว่าจะหมดเขานี่ ได้พอออเดอร์เลยพี่น้อง ฝากเข้าชม EP ที่ผ่านมาด้วยเด้อค่ะเด้อว่าเราเดินเข้ามาป่าลึกขนาดไหน ถึงบอกว่าถ้าไม่เซียนป่าจริงๆไม่ได้เบอร์รี่ดอก นั่งตูดเอาเลยน่ะ อุ้ย นู่นไปทางนู่นต้นล่มเป็นกองเลยมันล่มไปอย่างนี้เลยพี่น้อง คลิปนี้ดีใจสุดๆเลย มันลูกใหญ่ อีหยังสิป่านนั้นพี่น้อง เนี่ย นู่นเป็นทางไปเลย เดี๋ยวไปตั้งกล้องมาจากนู่นอีกจ้ะ ไปเลยจ้ะ ตกเขาซะด้วย ยิ่งลากหลา ออเดอร์ยิ่งมาเรื่อยๆ บางคนเริ่มต้นเขาไม่ชอบไง เขากลัวมันเปรี้ยวอยู่เขาไม่เอา บางคนก็ชอบ เพราะอะไร ปลายฤดูแล้วมันไว้ใจไม่ได้จ้ะ ถ้าฝนตกแล้วโอ๊ย รสชาติเบอร์รี่มันจืดไปเลยเด้อจ้ะ อุ้ยมันพี่น้องมาเก็บด้วยกันเด้อ นั่งกระตอดปากเขาแหลกหมดแล้ว มันขึ้นเนิน ปวดเอว งูเงือกันหนีหมดแล้วแหละได้ยินเสียงกระป๋องพี่น้อง <laughs> Minä sanon käärmeitä, se karkuun jo kuulu ääni. ต้นนี่งัดมาเลยเนี่ย กิ่งไม้กิ่งไร ได้งัดต้นขึ้นมาตักเลยนะ ไปเอามาจากนี่ เยอะมาก ต้นนี้จ้ะ ลูกงามอยู่ ยายสนจะจำไงค่ะ ว่าจำว่าตรงไหน เบอร์รี่เขาสมต้นเขาสมบูรณ์ ก็จะมาเอาตามแบบ เราจำได้ไง คุณตามานี่ งงเลยดินี่ หาเจอได้ยังไง อยู่ในหลืบเขานี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอ้อมไปตรงนู้นก่อนเด้อ มันอยู่ในหลืบในมากนี่ ถ้าที่แบบนี้ไม่เป็นตานั่งดอก มันอยู่ใกล้โขดหินกลัวงูจ้ะ งูมันจะอาศัยอยู่ในหลืบหินเนี่ย ซ้ายก็มีขวาก็มี เอาจนสุดยืด โอ้ยเก็บหวนเก็บมันพี่น้อง ไม่มีควันเลย ลูกสวยมาก แต่เก็บมาจากนู่นเด้อ โดนเมื่อกี้หมดละ นู้นฝั่งนู้นมองไปดำเมี่ยงอยู่ นี่มีอยู่ลูกเล็ก ลูกเล็กจัดเราก็ไม่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อุ๊ยดิบ ถ้ามันดิบมันติดขวานใหญ่กระเต็ดทิ้งเลยเด้ หิวน้ำพักกินน้ำก่อน มุ้งก็เปิดนานไม่ได้เด้อแมง บินเข่าพรุบเลยเด้ ลิ้นอะ บ้านเราลิ้นตัวเล็กๆอันนี้ตัวใหญ่กว่าบ้านเราอีก โอ้ยมีแรง พอปานมนุษย์ต่างดาวพี่น้องเอ๋ย มนุษย์ต่างดาวลงเครื่องขั้วโลกเหนือเลยเด้อ อมไว้ก่อน <laughs> หลงติดมุ้ง จะใส่ปากซะหน่อยติดมุ้ง พวกขยะก็อย่าเอาทิ้งเด้อ ไม่มีทิ้งแบบนี้จ้ะใส่กระเป๋ากลับไปทิ้งบ้านจ้ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆที่มาเก็บอย่าทิ้งเกลื่อนกลาดเด้อพี่น้องเด้อ ยิ่งของมาจากไทยยิ่งมียี่ห้อมีกาของไทยนั่น เดี๋ยวเขาจะด่าเอาพี่น้อง เดี๋ยวเอาในตะลุกนี่ก่อน มันอยู่ใต้ใบเนี่ย นะ แมงกัด นี่แหละคนบ้านเขาถึงไม่ค่อยมาเก็บวิ แมงมันเยอะ สารพัดแมง พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงเรื่องทิ้งขยะเด้อ ถ้าเขาใช้คำว่า <laughs> คนไทยน่ะ มันสะเทือนทั้งประเทศเด้อพี่น้องจ๋าอย่าทิ้ง เพราะว่าบางทีน่ะ ถุงดำน่ะพากันมาโยนทิ้งไว้ในป่าเนี่ย เจ้าของสวนเขาก็มาเก็บ สวนนี่แหละสวนที่ยายสนมาเนี่ย ปีนั้นยายสนมา ปีนั้นยายสนได้เข้ามาเนาะ มันหล่าแล้วเจ้าของสวนเขาขับรถตามมา พอมาเห็นอ้าวเธอซ้ำเธอนี่นี่วะ เขาจำยายสนได้เพราะว่ายายสนไปเอาปลามาเขา เป็นเธอซ้ำนี่วะจ้า ฉันขับตามมาฉันกลัวเขาเอาขยะมาทิ้งสวนฉัน ฉันน่ะมาเก็บอย่างบ่อยแกว่างี้ นั่นแหละถึงบอกว่า เก็บไปทิ้งบ้านเด้อพี่น้องเด้อ ขนมขบเคี้ยวหรือว่าอาหารน่ะ เป็นซองเป็นอะไร เอาไปทิ้งบ้าน ทิ้งให้ถูกที่ถูกทาง ยิ่งถ้าเขาออกข่าวยิ่งอายเขาเนาะพี่น้องเนาะ